ความคิดเห็นว่าอย่างไรคะ
ค่ะ Good question ค่ะ เพราะว่า good question เนี่ยพอทีน่าก็เพิ่งเอ่อเจอตัวเองในมิตินี้นะคะอ่า fascinate มากเป็นคำถามที่ดีมาก แล้วก็นี่ไม่ใช่ว่าอ่าเป็น accident ที่ว่าคุณมาถามคำถามนี้ ทุกคนเนี่ยเกิดอยู่ในหลายมิติในเวลาเดียวกันนะคะอ่าแต่ว่าโดยเฉพาะตอนนี้ที่เป็น ascension time นะแล้วโดยเฉพาะคนที่ว่าจะ ascend ที่ว่าโดยเฉพาะคนที่ว่า awaken แล้วก็อาจจะไม่กลับมาเกิดในชาตินี้อีกแล้วนะคะ หรือบางครั้งก็อาจจะกลับแต่ว่าเขาจะ wake up นะคะ เขาจะเกิดในหลายมิติมากตอนนี้นะคะมัน different reality existing at the same time มีอยู่ในมิติหลายมากเลย แต่ก็มีด้วยที่ว่ามาอยู่ในมิติเดียวกันที่นี่ในมิติสามโลกมนุษย์นี้ แต่อยู่อาจจะอยู่คนละประเทศ คนละอายุ และมันไม่จำเป็นต้องหน้าตาแบบเดียวกันนะคะ อาจจะเป็นต่างเพศกัน แต่ว่าก็มีด้วยว่าอยู่ในมิติอื่นด้วย อยู่ใน future timeline แล้วก็อยู่ใน past timeline นะคะ เพราะฉะนั้น แต่ตอนนี้คนที่มันเริ่มที่เรียกว่าตื่นหรือว่า ascend นะคะ หรือว่าจะเริ่มแบบ integrate into oneness และอาจจะไม่กลับมาเกิดแล้ว เขาจะกลับมาอยู่ในหลายมิติ เพื่อจะ collapse timeline นะคะ เขาจะการเป็นการที่ว่าเอ่อเรียกว่า awaken ในทุกๆมิติของเขา แล้วเขาจะเหมือนกับออกจากจุดกรรมกรรมของเขา ที่จะหมุนเวียนอยู่ใน matrix นะคะ เพราะหลายคนเนี่ยถูกโปรแกรมแล้วกลับมาหมุนเวียนตลอดเวลา แล้วมันสร้างกรรมเยอะ พอสร้างกรรมเยอะก็สร้างหลาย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 ชาติ reincarnation หลายชาติ โดยที่ว่าตัวเองไม่อยู่ไม่หลุดออกจากกรรมอันนี้ มันผูกมัดนะคะ แต่ตอนนี้คนเริ่มตัดกรรมออก โดยเข้ามาออกมาเกิดในหลายมิติ หรือในมิติเดียวกัน แล้วก็เริ่มถอดกรรมออกแล้วเริ่มกลับมากลับมาเป็นตัวเองเรียกว่า unity unify หรือว่าเข้ามาเป็น oneness ของตัวเอง พอ make sense ไหมคะคุณคุณนาตาลีสงสัยคุณนาตาลีนี่ออกไปมิติอื่นแล้วนะคะ เพราะว่าแกถามเกี่ยวกับเรื่องมิติ แกก็หายไปเลย <laughs> ที่น่าไม่เห็นคุณมา
ไม่ค่ะก็ ก็ฟังอยู่ <chuckles> ให้ให้
อ่า
ให้ผู้ชม เอ่อ ฟังคุณทีน่าเต็ม เต็มจอไปเลยดีกว่า
อ๋อ R I C ทีน่าไม่เข้าใจเพราะปกติเห็นสองจอเลยบอกเฮ้ยเราคุยเกี่ยวเรื่องมิติอื่นคุณนาตาลีหายแวบไปอีกมิติหนึ่งแล้วนะคะโอเคที่ทีน่าพูดนี่ค่ะที่ทีน่าพูดนี่พอ
ก็ ต้องหายตัว
make sense ไหมคะคุณนาตาลีเพราะบางครั้งทีน่าจะอธิบายคำไทยเนี่ยไม่ชัด เพราะนั้นขอให้คุณนาตาลีอ่าบอกด้วยนะคะถ้าทีน่าไม่เคลียร์จะจะจะ
สงสัย
อ่ะ
สงสัยตรงนี้ที่คุณทีน่าบอกว่าอาจจะอยู่ในไทม์ไลน์เดียวกันด้วยซ้ำ
Absolutely อ่าทีน่า
หมายถึงที่คุณทีน่าบอกว่าอาจจะเนี่ยเราอยู่ในประเทศไทยแล้วก็มีเกิดในเป็นไปได้เหรอที่เรา
โอ้ Yes เป็นไปได้
มีสองร่างในมิติเดียวกัน
Yeah เป็นไปได้ค่ะ และทีน่าก็เพิ่งเจอแล้วนะคะ <laughs> this year นะคะ และครั้งแรกก็ไม่คิด
ที่เรียกว่า twin flame เหรอคะ
Yes
อ๋อหรือใช่หรือไม่ใช่
เป็นใช่ค่ะ คือเป็นเป็นตัวของเราเองแหละ เป็น fragmented soul ของเรา
อ๋อ
และอยู่ในมิตินี้แหละ แล้วก็มันไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นเยอะง่ายที่ว่าจะมาเจอ another fragment of yourself นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่มาเนี่ย เพราะตอนนี้โอเค บางคนอาจจะได้คำว่า twin flame อะไรเงี้ย จริงๆก็คือ fragment of yourself แต่ว่าเขาจะลงมาเกิดกันเยอะนะคะ เป็น fragment soul ที่จะเข้ามาที่จะมารวมกัน แล้วเป็น oneness แล้ว oneness เนี่ยมันไม่ใช่เพราะ oneness ของเราเนี่ยกลับไป oneness the creator มัน also oneness within yourself
โหเดี๋ยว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 ต้องเอาคลิปหนึ่งเฉพาะเลยเนาะเรื่อง
พอเรามี oneness
twin flame ว่าเราจะเราจะรู้ได้ยังไง
ค่ะ โอ้อันนี้ยาว twin flame เพราะคนถามกันมากๆเลยนะคะแล้วคนก็ค่ะและทีน่าเนี่ยเพิ่งมา
จะหาได้ยังไง
experience twin flame คือทีน่าเนี่ยเข้าใจผิด twin flame มาก็นานเหมือนกันสมัยก่อน แล้วพอตอนนี้พอเรามาเจอแล้วเนี่ยเราแบบ wow this is fascinating ทำให้เข้าใจเลยว่ามันเป็นไปได้ไง แต่ว่าเราจะเห็นไทม์ไลน์ของเรา แต่สองคนเนี่ยต้อง aware สองคนเนี่ยต้อง uh, spiritual awaken ด้วย แล้วก็ aware ถ้าเกิด twin flame นี่ไม่ spiritual awaken aware มันจะไปเข้า integrate กันไม่ได้ จะเข้ามาเป็น oneness กันไม่ได้
อื ม อ่ะ
นะคะ
ไหนๆก็ไหนๆขอเป็นแบบน้ำจิ้มนิดนึงว่าอยากรู้
ถ้าน้ำจิ้มออกมาเดี๋ยวมันจิ้มแล้วไม่หยุดเลยนะ คุณ <laughs> นาตาลีเปิด open a can of worm
เพราะว่า เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้คำถามนั้นมันมีเยอะมากเดี๋ยวมันจะแบบ cover ไม่หมดใช่ไหมเพราะว่าเรื่อง Twin Flame เนี่ยต้องเป็น
อ่า เดี๋ยวผู้ฟังผู้ฟังจะถามเข้ามาเต็มเลยค่ะ
ต้องเป็นอีกคลิปหนึ่งเลยค่ะเพราะว่าใครๆก็อยากรู้แล้วเอาเอาเอาแค่แบบง่ายๆเป็นน้ำจิ้มก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเจาะลึกเรื่องนี้ว่าแล้วคุณทีน่าเนี่ยแบบคือต้องทั้งสองฝ่ายแล้วรู้ได้ไงแบบเจอปุ๊บก็เฮ้ยนี่แหละ Twin Flame ฉันน่ะ
เจอปุ๊บไม่รู้ เจอปุ๊บไม่รู้ค่ะ เจอปุ๊บ actually เจออ่าเจอ เจอเมื่อเก้าปีแล้วก็ยังไม่รู้ แต่ทีน่าเนี่ยรู้ว่าต้องเจอ twin flame เมื่อเก้าปีที่แล้ว แต่ทีน่าเข้าใจผิดนึกว่าเป็นผู้ชาย นึกว่าเป็นคนที่ว่าเราชอบตอนนั้นที่ว่า
อืม
แต่ตอนนั้นน่ะ energy เรายังไม่เป็นตัวของตัวเอง energy เราแบบ also work on myself นะคะ ถึงแม้เราอยู่ทางนี้มาหลายปีก็เหอะ constantly constantly let go take off เราต้องมาดูกระจกตัวเองตลอดนะคะ พอเราเราเราเจอเนี่ยเราก็ไม่รู้ตัว แล้วพอตอนนี้มาเจออีก แต่เนี่ยเรามาทำงานด้วยกัน แล้วก็ยังไม่รู้ตัวตอนแรก แต่ตอนหลังมันมีอะไรหลายอย่างเลยนะเกิด ปั๊บปั๊บปั๊บขึ้นมาทำให้เราเห็น และสองคนเห็นด้วย ไม่ใช่คนเดียวเห็นสิสองคนรู้ทันทีสองคนอ่านใจรู้หมด
อืม
มันเป็น quite fast สองคนที่สามารถเห็นหมด แล้วก็มี mirror กระจกตัวเอง ตั้งแต่เด็กๆ เป็นคนเดียวกันหมด แล้วก็เข้าใจหมด แล้วก็มีอะไร confirm หลายอย่างนะคะ ซึ่งเอาไว้เราเราจะเข้ามาคุยกันใหม่ก็ได้เรื่อง detail ทั้งสองฝ่าย ถ้าคุณนาตาลีต้องการอยากจะฟังทั้งสองข้าง ซึ่งเป็น quite fascinating มาก เพราะทั้ง two person awaken แล้วก็ aware แล้วก็รู้เห็นกระจก แล้วรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น อันนี้ fascinating มากนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยมาเป็นครูสอนทำให้เราทั้งสองคนนี้ต้อง
อืม
experience ทางนี้เพื่อจะเข้าใจ
อื
แล้วก็
ม
มีคนถามเรื่อยเยอะเกี่ยวกับ twin flame นะคะ
แล้ว
เราเลยรู้เลยค่ะว่าเนี่ยเราเนี่ยมาเกิดในชาติเดียวกัน ซึ่ง fascinate มากแต่ทีน่าก็รู้เหมือนกันว่า มีมาเกิดในชาติเดียวกัน แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเจอกัน เพราะว่าเขาจะมีอีโก้สูงกันไม่ไม่ใช่ว่าเราไม่มีอีโก้นะ เราก็ constantly constantly have to look at ourselves ประจำนะคะ แต่ว่า twin flame เนี่ยจะเป็นกระจกที่ใหญ่มากสำหรับตัวเรา ที่เราจะขัดเกลากระจกของเราให้สะอาดขึ้น ซึ่งไม่ใช่ง่าย ๆ หลายคนไม่เคยเจอ twin flame ของเขามาหลายหลายชาติเลยบางทีเจอชาติแรกกับชาติสุดท้ายค่อยมาเจอกัน เพราะสองฝ่ายถูก ถูกเรียกว่าฝังอะลง แต่ว่าถ้าเกิดทุกคนเลิก twin flame นี่คือตัวคุณนี่แหละคุณกันเลย แต่พอเราเข้ามามันก็เป็น oneness มันก็เป็นการที่ว่าเปิด energy
โฆษณาแฝงครับ
ให้ทุกคนช่วยกันเปิดกันด้วยทุกคนมากลายเป็นคุณเป็น
ใครมาเที่ยวเชียงรายเชิญได้นะครับ
twin flame กันหมดเจอกันหมด แล้วคิดดูแล้ว
อืม
แล้วเราไม่ใช่แค่คู่รักใช่ไหมที่
เขา
ใครมาเที่ยวเชียงรายเชิญได้นะจ๊ะ
คุณทีน่ากำลังจะบอกเพราะตอนแรกคิดว่า
ใครจะมาเยี่ยมน้องคุณแม่เชิญได้นะ
คิดว่าเป็น ค่ะ
ใช่
อืม
หลายคนเข้าใจผิดเลยก็เลยนึกว่าเป็นการเป็นคู่รักกัน แต่คู่รักเนี่ยมัน based on first dimensional uh, energy มีการอิจฉาริษยาไม่ไว้ใจอะไรกันมาก
อยู่ใกล้ๆไร่ชาฉุยฟงนะครับไม่ไกลนะครับ มาเที่ยวได้
แต่ twin flame เนี่ยที่ว่า last lifetime แล้วก็ connect กัน unity oneness it's it's more about
เบอร์โทร ชัดไหมเบอร์โทร
เอ่อเอ่อเอ่อที่ว่า love ที่เป็น divine love นะคะ not love ที่ว่า physical you know passion แล้วก็ sexual love it's not like that นะคะเป็น love ที่ว่า really bring uh, positive to the world, really bring uh, awakening to the world, really bring the the consciousness and awareness มาที่โลกนะคะ แล้วก็จะมีหลาย twin เข้ามา ตอนนี้เข้ามาเยอะ เมื่อก่อนไม่มีเยอะ แต่บางคนจะไม่รู้ตัว แต่พอพวก awaken จะรู้ตัว และไม่ใช่ sex เดียวกันค่ะ แต่ว่าสมัยก่อนเขาจะพูดโฟกัสเกี่ยวกับ more romantic คนเลยแบบมานั่งโฟกัส outside
อืม
แต่ว่า twin น่ะ Have to focus victim first แล้วก็ตัวเองต้องเปิด ขัดกระจกตัวเอง ขัดอีโก้ของตัวเองซึ่งไม่ใช่ง่ายเลย แต่แล้วพอเข้ามาเจอกันแล้วทำงานไปทาง spiritual เหมือนเนี่ยเรา raise consciousness awareness
ค่ะ
มันจะเปิดไฟแรงไงคุณนาตาลี
อืม
มันจะช่วย link energy to collective matrix ให้เปลี่ยน matrix ที่ว่าของของเก่าของหลอกของ illusion ออก แล้วจะเปิดไฟก็เหมือนคอมพิวเตอร์ค่ะคุณนาตาลีเราไป plug in คอมพิวเตอร์เราไปชาร์จกันใช่ไหมคะ พอมันมี power แรงก็ชาร์จทำให้เปิดให้ให้คนอื่นเนี่ยตื่นด้วยเขาก็จะเห็นแสงไฟกันด้วยอ่ะเริ่มตื่นแล้วเริ่ม plug into the main system อ่ะ plug into the main system Mother Earth ก็กลายเป็น crystal light ที่เริ่มเปิดขยายขึ้นขยายขึ้น make sense ไหมคะ ก็กลายเป็น global consciousness awareness อ่าแต่แล้วบางคนมาที่นี่ก็ hold the light ใช่ไหมคะ คือเปิดแสงไฟถึงเป็นแสงไฟเล็กๆ แต่ทุกคนเนี่ยเปิดกันเปิดกันกลายเป็นแสงไฟใหญ่อ่าอันนี้เป็นเป็นการที่เรา plug into the system.